บอกแบบบีเสื่อมไฟฟ้าหมกซ่านแป๊ดแป๊ดแป๊ดกัน ลูกเขายุดผู้ยิ่งมือ
เปลี่ยนกรองครับ SUMITOMO กรองน้ำมันเครื่อง
ยายอ้วนว่าอยากขยายสายจนเราท่านพอตุย
เอาบ่
อาเฮ็ดห้องอาจารย์นั่นแล้วจังไปเบิ่งให้เรามันได้ราคา
แน่นจัด
ที่เรียกว่า
เพิ่นว่า ยุบบ้านเลยบ่น้องหงอก
เอาข้างเฮียนพอตุยน่ะสายยายอ้วนของกูไปถมเทียน
อืม
ของบักไม้นั่นเฟิด
อืมอืม
มองเขาจอดรถ
นี่ครับดูน้ำมันเครื่องครับ
น้องออก ตอนร้านขายกับเขาวเหล้า
เทเทไปหมดแล้ว
สามีอ้วนเฟิดเขาถม
นี่ครับด้านล่างนะครับตัว
อ้วนปืนกู
ของตัวเครื่องตัวนี้ครับสี่จี
คือยิ่งกูก็ตายแล้วกูปืนกูนะ
เจครับ
ว่าพ่อใหญ่นั่นเด้าเรื่องยิ่งซะ
เป็น ฝา ฝาปิดก้นอ่างครับแล้วก็กด
พ่อใหญ่ทำไมเบิดหน้ามาสามคนได้อ้วนต้ม
กดเข้าไป แล้วก็จะไหลออกครับ
เอาแล้ว
ปล่อยทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ
เออ
เหนียวจัด
โอ้ยได้อ้วนบ่มี
ลึกกว่าหน้าเพิ่น
ทีออกประเทศอยู่บ่มี
เหมือนไม่ได้เปลี่ยนมาเลยครับน้ำมันเครื่องเหนียวจัดเลย
พูดอยู่ทางหน้าพ่อใหม่ผมก็มี
เอาเอาเอาน้ำมันใส่มันเชียงเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้เราไปอยู่นอกบ้านก็พ่อใหญ่สร้างของหู
เอาน้ำมันใส่มันเชียงเนี่ยไว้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 
นี่ต้องซื้อมาเปลี่ยนเองครับ
โอ้ก่อนน่ะมันเสียงมันคือเฮ็ดออกจากเสียงมันสินี่เด้อ เฮ็ดใส่ เอาใส่รถพอขึ้นไปนำสิไปให้ผู้
นี่ครับ ไปไปเบิ่งความเหนียวนะ นี่ครับ เหนียวแบบนี้เลย
บ่ผ่านบ่ผ่านผู้ขายรถมาว่าสิเปลี่ยนให้ตัว
<laughs>
ต้มเหล้าแล้วบริษัท
บุ่มบี้เบิดเลย
แน่นเป็นแน่น
ถอดลงยากเลย
มันต้องเปลี่ยนบ่
เราบ่ได้เปลี่ยนมา
เอา
บ่เปลี่ยนนี่คันเหนียวปานนี่
เฮ็ดอัน อัน
แต่รถคันใหญ่พอเปลี่ยนออกว่าหันยังบ่เหนียวปานนี้เลยนี่
โอ้ มันมีแฟบแฟบน้ำแฟบบอกกันละมั้ง
แค่เครื่องตายนี่มันเสียงแนวนี้
นี่น้ำท่านไรนี่
ปกติเขาต้องซ่อมเบิ่งเครื่องเขาใช้งานนี่เขาจำไว้เลยว่าเขาเปลี่ยนวันที่เท่าไหร่
เหนียวจัดเลยครับ นี่ก็ ไปซื้อมาจากศูนย์ครับ
รถเขาใช้งานซ้ำใดซ้ำใดเขาต้องกาเบิ่งเขาใช้งานหนักงานดู
อันนี้ซื้อมาจากศูนย์เลย
สองสามเดือนเขาเปลี่ยนเท่านึง
รีดเวย์อุบลครับ ไปอุบลเมื่อวาน กับตัวน้ำมันเครื่อง
มันมีศูนย์ SUMITOMO อยู่
แม่น
ยินดี
สิบแปดลิตร สองพันหนึ่งร้อยกว่าบาท หกลิตร แปดร้อยกว่าบาท ตัวนี้น่าจะพันนิดๆ
เอาแป๊บน้ำแป๊บใส่แล้วก็แป๊บ มันไล่ เอาเอาใส่คู่กัน
<coughs> กล่องลูกใหม่
บ่ใส่คู่นั่นมันจังได้ล้างหลายเที่ยไปแล้วคู่น้อยคู่มันต้อง
Made in Japan แต่ไม่ใช่ ตัวนี้อินโด กล่องตัวนี้ Made in Indonesia อินโดผลิต
เรียบสวย
ไงเนี่ยว่าตัวนี้
มาถือรุ่นบ่ล่ะ บอกรุ่นเขาก็เป็น
คนขายคนขายเอาห้องสองร้อยสิบให้
ฮะ
แต่ว่าน่าสิใส่กันได้มันแนวซ้ำกันได้เลยดิ
อืม เราว่ามันตัวเดียวกันนะ
เออเมียนมันซ้ำกันมันแนวเห็นบ่
ก็บอกอยู่ว่า ตรงนี้มันเป็นร้อยยี่ ร้อยยี่ขีดหก
นั่น เอามาเทียบซ้ำกันซ้ำกัน
แต่เราเอาของสองหนึ่งศูนย์ตัวหกใส่ให้
ซ้ำกันมันแนวคนโหลดอยู่แม่นอยู่ดอกมันใส่กันได้
อืม หาเครื่อง <coughs> หากล่องโซล่าบ่เห็น กล่องโซล่าที่เป็นลูกเหล็ก
ว่ามันขวางโซล่าบันเขาเปลี่ยนกับตัวนี้บ่นี่ใหญ่ตัวนี้บ่
เห็นแต่กล่องกระดาษนะแต่ว่ากล่องโซล่าเป็นลูกเหล็กบ่มี
บ่มีบ่
แต่ว่าอยู่ศูนย์เขาเอาให้เด้บัด
เอามันอยู่ไสล่ะบ่
หาอยู่หาบ่เห็น อยู่แถวเครื่องก็บ่เห็น
อันนี้แม่นอิหยังของไฮดรอลิกตัวนี้ของทักไฮดรอลิกนี่
<coughs> ไพลอต <coughs> แม่น
เอาไหมพันใส่ไหมมาลูก
เห็นแต่นี่กล่องกระดาษสองลูก
ไม่ได้ พันใส่ จะไปบ่ายหลายคน
กล่องกระดาษสองลูก
มันซ้ำกันบ่
ทำทำกัน น้ำบอกพี่
จัด
เอาใส่มันสิสวย ทุกคนมีคนทุกคนลงไปซื้อแนวกินมากิน มากินข้าวกินเขามัน
มันตื่น
หาซื้อแนวกินมาปั่นกินเขาเอาไปมันอยู่ข้างน้ำเลย
เข้าบ่
เอาละ
เกี่ยวแล้วกัน
ไปซื้อที่มึงเอาไปเงินมาไป
ปากมันพอดีบ่
พอดี
สร้างสร้างมาจากหลีดวีนี่
ซ้ำกันเป๊ะเลย
อืม เออสุกพอดี
เอาเงินไป
มันเป็นไงบ้าง
มันส่งมาจากหลีดวี
มันจะมีกล่องปั๊มติ๊ก แล้วก็กล่อง
คนมันลุกเลย
กล่องถังไฮดรอลิก
ดีดีเอาเงินมาให้บอกพ่อไปซื้อแนวกินมาปั่นกินเขาจะได้ออกไปเลย
อืมกล่องปั๊มติ๊ก
มันสิบ่เลี้ยวเดี๋ยวไปเอามา เจอ
เอ้าตำถึงมือดูต้นเนาะแม่นบ่
เมดอินเจแปน
เอาอันอันนี้ขันเขาจักหน่อย
บ่ตึงๆมันสิ บ่
เออจักอึดหนึ่งก็พอ
เนียนพวกที่ออกแบบบูมบี้
แต่มันซึมมันสิเห็นอยู่ว่ามันง่ายไปหลวง
เอ๊ะ ดิดเว บางรายการกับห้าพันแปด กล่องโซล่าลูกเหล็ก เขาที่ส่งนำมาทีหลังถาของเลย แต่ว่า เครื่องรถบ่มี เครื่องตัวนี้ไม่มีกล่องลูกเหล็กครับ
บังคับดู พันลอย
ขอคืนแล้วเนาะ ขอเงินคืน <laughs> บ่มี
แต่โม่ว่าได้ล่างก้นรถผมบอกคือไล่ทำไทยอยู่
ต่างห้องบ่ออก
หืม อย่า
บ่เหี้ย แต่มันคือขาบน้ำมันสิเจ้าบ่
ไปไปเติมไปเติมเอากล้วยกันไปนี่เติมเติม
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องกัน
โม่โม่ ไปเติมไปเบิ่งน้ำหนึ่งขวดอย่างเดียว
<coughs> น่าจะใส่ถังสิบแปดลิตรแหละ
ที่ไปทางเดียวบ่
เอากล้วยนี่มันต้องล่างเดียว
แม่น สิบแปดถังเดียวเพราะว่าตอนถ่ายออกกัน
ไปล่างไป คุณเอาไปงุ้มไปคุณเอาไป
มันจะล่างมองเลย
มันนิดเดียวนะ
งุ้มไปคุณเอาไปงุ้มไปงุ้มไป
อันนี้เขาเติมเบิร์ดอยู่บ่เนี่ย
แม่น
เติมเบิร์ดบ่
เติมหมด
เติมหมดตัวถังไงนั่น
ตัวน้อยจังเสริมมือถือแต่มันบ่พอ
อืม
แม่น
ถ้าตอนถ้าตอนปล่อยออกมานั่นคิดว่า มีแค่มีแค่สิบแปดลิตร ตอนปล่อยออกมา
ไอ้สั้นใส่ถังนั่นตัวนี้ไปสักวันถังไงตัวเดียว
เหมือนเข้าจังหวัดไหมบ่
ท่านน้องพรน่ะท่านน้องพรมัน มันได้เติมมันตัวนี้อีกตัวนี้อีกนิดนึง
อันนี้ อันนี้เขาเอาให้ยี่สิบสามลิตร
ขั้นไงนั่น
เอาให้ซ้ำรถอันสองร้อย
ว่าถามเขาเนาะว่าถามศูนย์เขาขายว่ารุ่น
บอกอยู่คนขายก็บ่รู้จัก
เอา ข้างล่าง ไปข้างล่างทางไว้เร็วนอนทางอ่างเร็วมัน
<coughs> คนขายก็โทรถามโทรถามช่างเอา
ท่านได้ล่างเอาท่านได้ล่างเอาไงไว้
ไปข้างนั้นไปข้างนั้นนอนทางอ่างไว้มันกี่ไหลลงไปดิ
เช็ดออกก็ถ่าย ท่านได้ใส่
กดปุ่มตัวนั้นออกนะโม
ไปไปบนน้ำมันเนี่ย
ปุ่มปล่อยน้ำมันเครื่อง
ปิดหนึ่งปิดปิดนอนทางอ่างไว้ซะกัน
กดปุ่มปล่อยน้ำมันเครื่องออกก่อนจั่งปิด
ปิดเลย
ใส่ มันเด้งออกแล้วบ่
แม่น
เฮ็ดจั่งใด
ดัน
ตัว
ดันขึ้น
ดันปึ๊บมันก็เด้งออกมา
แม่น
เด้งออกมาแล้ว
อืม
ไหน ลองสาธิตเบิ่ง
นี่นะ
ลองกดเข้าไป
สมมุติเปิดมันก็ดัน
เนี่ย
อืม
คือบ่อยู่อะ
อ้าว
โอ้
มันคือบ่อยู่อะ
ครับ
อืม
ครับผม
บ่อยู่บาด
อืม ตามมาจากหลีดเว้เลยนี่
มันเป็นตาอยู่บ่ล่ะ
โอ้ครับ
เอ้า ไอ้ฟ้าวเติมเลยเฟิด
เออมันออกแล้วก็บ่เป็นหยัง
ให้ใช้รถไปบ่ครับ
มันอาจจะบ่มีน้ำมันเครื่องอะไร
แม่นเหี้ยเตรียมพื้นอยู่
โอ
ว่ามัน้เบิดแล้ว
เอาปิดจุกไว้ สร้างลีดเวย์อิหยังวะ
มาเบิด
สร้างศูนย์อิหยังวะแนวนี้
โอ้ บ่ยากหรอกครับมัน
โอ้
ศูนย์หายหมด
บ่โทรก็ได้ครับแต่ผมบ่เลิกไป
<laughs> นี่ไว้นั่นน่ะ พอตึงมือ
โอ้ครับ ครับ
ใส่แผ่นเลยเลยอะ
มันก็ต้องคันเพิ่นให้ก็เอารถลงให้ก็ตักไปรถดำไปนำแล้ว
อ้าว
แต่ว่ามันสิ
เอาทาง
ปิดแล้ว
ช้าแน่เด้อครับเพราะว่า
ทางไหนเนี่ย
โม่อย่าเพิ่งปิดแผ่นโม่
งานหมดผมก็ออกนำแต่ว่าถ้ามัน
เช็คซะก่อน
อันนี้ไปเลยเนี่ย
ชวนไปหาอาจารย์บ่ได้มื้อนี้หรือไปช่วงบ่ายอาจารย์
มันเป็นหน้าจอบ่นั่นเลย
หาอาจารย์อาจารย์พร้อมน่ะนะ
เดี๋ยวเอาอัน
เอามีดบ่
อืมเนี่ยมาเปิดแล้วก็ที่
ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเจียดินนั่น
ใส่กล้วยนำก็ดี
โคกมันก็ออกมาแน่นะครับอาจารย์
โอ้โหหามีดมาไอ้ตัวบานเนี่ย
มีดแหลมหน่อย
มีแหลมหน่อยๆเด้อ
ในในลังกุญแจมีบ่ นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับ
ผมก็บอกว่าท่านไปครับแต่ว่าก็คือแล้วเล่มดินเพิ่นท่านก็คือท่านไปเลยล่ะ
ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อคืน มันก็ประมาณสิบแปดลิตรครับ
ครับจะว่าบอกพระอาจารย์เลยนะ
เครื่องตัวนี้ สำหรับคันนี้นะ ซี เจ เจ หนึ่งคันนี้
ถามเพิ่นเบิ่งไว้ก็ได้ครับ
สิบแปดลิตรครับ
ไอ้มาตอนบอกทำมันเสียงนี่คือตอนบอกติด
ไม่เพิ่น ครับ
แล้วลองมึงลองมึง
ก็เหลือกองปั๊มติ๊กครับกับกอง
ครับครับมันบ่แพงหรอก
เขาเรียกว่าอะไรล่ะภาษาอังกฤษนี่แหละกองที่อยู่ตรงปุ่มกดถังไฮดรอลิกนะครับ
โอ้
ซื้อมา นี่เขาศูนย์เขาจัดให้เนาะ
ครับเอาไปประดับคืออยู่ค่ะเอาไปทุบมันบ่ไหวเลยอาจารย์ได้รถ
แต่ว่ากองโซล่าลูกเหล็กครับไม่มีนะครับหาแล้วไม่มี อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โอ้ พ่อใหญ่
มันไม่มีครับ
เอาจอยจอยจะไปนะ
บ่ได้เฮ็ดหน้ากินข้าวเด้อ
น่าจะมีแค่กองกระดาษสองลูกครับ
จอหุ่นเด้อ มันเสีย
ตัวยาวตัวสั้น โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ